เอามันทำไมไม่ขึ้นอ่ะโอเค ไปเลย
นี่ไงร้านแม็ก
แมคโดนัลด์บางแสน ร้านใหญ่ที่สุดบ่
อืมก็แม็กใหญ่นะ แม็กซื้ออะไร
ไม่มีจริงๆนะพระอาทิตย์เนาะ
ไม่มันมีเมฆเห็นไหมมันแปลว่าฟ้าไม่ดีแล้ววันนี้
อ่า ฟังเสียงคลื่นกันก่อนนะคะ สวัสดีที่บางแสนค่ะ เช้านี้เวลาหกโมงเช้านะคะ ตื่นเช้ามามาชมพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ จะเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ วันนี้ฟ้าหลัวค่ะ แต่ว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น จะโผล่พ้นขอบฟ้าเวลาแปดนาฬิกานะคะ รอลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ชมพระอาทิตย์ไหม ตอนนี้ก็ยังไม่มีเตียงผ้าใบหรือว่าร่มนะคะที่ชายหาดบางแสน ยังเช้าตรู่อยู่ อยู่ค่ะ มาดามติ้งออกมาเดินชมทะเลยามเช้าค่ะ พร้อมกับเสียงแหบๆนะคะ ตุไทย
ติ่งสวยไหม
โอ้สวยเออทำแบบนั้นแหละ
เอาทางขวาง
สวัสดียามเช้าที่บางแสน ตอนนี้อยู่บางแสนจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่ามีเมฆค่ะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น ขึ้นแล้วแต่ว่ามีเมฆบังก็เลยไม่ได้ดู หน้าก็ยังไม่ได้ล้างนะคะ มา
เดียว
เดิน เอ็กซ์ไซส์ตอนเช้าๆที่ริมชายหาดบางแสนค่ะ บรรยากาศสวยไหมคะ น้ำใสมากเลย น้ำจะใสช่วงเดือนอะไรนะ
พฤศจิกาธันวามกรา
พฤศจิกาธันวา มกรากุมภา น้ำทะเลจะใส มาใกล้ๆหน่อยค่ะ จะเป็นน้ำทะเลจะใส
คุณดูทะเลดิ
ชมบรรยากาศตอนเช้านะคะ ตอนนี้หกโมงครึ่งค่ะ พยากรณ์อากาศบอกว่าพระอาทิตย์จะโผล่เวลาแปดนาฬิกานะคะ
เออให้เขาเดิน
อากาศเช้าๆสดชื่นมากเลยค่ะ มีนกพิราบ นั่นจะเป็น ให้ขึ้นไปเซลฟี่ไปถ่ายรูปกัน เขาทำ ไป ไม่เห็นดวงอาทิตย์โผล่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะไปไหว้หลวงพ่อแสนกันค่ะ เดินไปด้วยกันนะคะ หลวงพ่อแสน
ไป
ทำไมมีไก่ล่ะ หลวงพ่อแสนทำไมต้องไหว้ด้วยไก่
ชอบ ชอบชนไก่
อ๋อชอบสนไก่
ก็เหมือนอ่านั่นไง ก็มาก็เหมือนพระเจ้าตากไงที่นี่ก็ชอบชนไก่ถวายไก่
อ๋อ ต้องบวงสรวงด้วยไก่วะ
อืม
หลวงพ่อแสนชอบชนไก่ ใครมา มาขอพรหรือว่าอะไรบนบานอะไรก็ต้อง บวงสรวงบนด้วยไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้หลวงพ่อแสนนะคะ ตอนนี้เราจะไปที่แหลมแท่นกันต่อนะคะ
เนี่ยพวกนี้ร้านอาหารเช้าก็เต็มแถวนี้นะ รถขี่จักรยานไปสับ เช้าก็เยอะแยะนี่นี่ อันนี้เขาเรียกแหลมแท่นนะ
แหลมแท่นอ๋อ
อ่าแหลมแท่น
ตรงนี้เลยได้ยินแต่ชื่อ
เนี่ยแหลมแท่น
แหลมแท่น
อันลงไปถ่ายรูปใหญ่ๆนะ
บรรยากาศ ที่แหลมแท่น โอ้ย เสียงก็ไม่มี เสียงไม่มาเลย เสียงหายไปเลย ที่บางแสนนะคะ วันนี้อดชมพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ เพราะมีเมฆมาก เป็นทะเล ที่เห็นตรงโน้นเกาะสีชัง เป็นเกาะสีชัง อันนั้นเรือประมง เรือประมงกำลังเข้ามา ไปแล้วเดินรอบๆ อันเนี้ยเขาเรียกแหลมแท่น ตรงนี้แหละเขาเรียกแหลมแท่นอันที่เป็นติ๋ม เขาทำอะไรอันเป็นเป็นบล็อกปูนนี่
อ๋อเมื่อก่อนมันเป็นศาลาแล้วเขารื้อค่ะเพราะมันลุกล้ำพื้นที่เมื่อก่อนเขาสร้างศาลาลงไป
อ๋อ เมื่อก่อนจะเป็นศาลารื้อออก เมื่อก่อนจะเป็นศาลานะคะตรงจุดนี้ตอนนี้รื้อออกละเพราะเป็นการลุกล้ำพื้นที่